เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายนะฮ่า วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Samkok Reborn 3D นะครับ และวันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาส่อง 3 ระบบใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้าของเซิร์ฟเวอร์ไทยเราในวันที่ 29 นี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเขาเรียกว่าส่องกันแบบไวๆนะครับสำหรับเขาเรียกว่าในเซิร์ฟเกาหลีนี้นะ มาให้รู้ก่อนกันนิดนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงหน้าตายังไงนะครับ โอเคครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ เขาเรียกว่าสืบเนื่องจากในประกาศของเพจเนาะ จริงๆก็ประกาศมาสักประมาณ 2 วันแล้วแหละ <laughs> เพิ่งจะมาทำคลิปวันนี้นะฮะ ก็เขาเรียกว่าจะมีสารระบบที่อัปเดตเข้ามาเนาะนะครับ มีระบบเจ้าล่าอำนาจใต้หล้านะครับ อันนึง แล้วก็ระบบสมบัติอันใหม่อันนึงนะครับ แล้วก็ระบบเงินทุนล่าอำนาจอันนึงนะครับ ก็ในรายละเอียดตอนนี้เนี่ย ทางเพจนะครับเขาก็เปิดรายละเอียดมานิดนึงละสำหรับกองทุนล่าอำนาจนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น ม้วนสมบัติระดับทั่วไปนะครับ แล้วก็ของวุยก๊กงอกก๊กจกก๊กของฮั่นก๊กนะฮะ แล้วก็เขาเรียกม้วนสมบัติเทพนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ ก็สำหรับรอบนี้เรียกว่าพามาส่องแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากรายละเอียดมีค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ ครบถ้วนสมบูรณ์นะ แต่ว่าก็พอจะมีให้ระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ไปเจ้าล่าอำนาจก่อนเนาะนะครับ คือถ้ามันไม่ผิดโผนะฮะ มันจะเข้าตรงนี้ครับปึ๊บ โอเค หน้าตามันจะคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเหมือน เวลาเราไป เขาเรียกอะไรนะ ตีเมืองปล้นเมืองเนาะ แต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนการปราบกบฏครับนะฮะ ก็สำหรับเขาเรียกว่าเดี๋ยวเอาเงื่อนไขคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ เงื่อนไขคร่าวๆเนี่ยการ โหมดนี้เนี่ยเขาให้ปราบกบฏนะครับ แล้วก็จะมีพวกเหมือนแบบแต่ กบฏเนี่ยมันจะมีเหมือนพวกกบฏทั่วไปกบฏชั้นยอด แล้วก็มีบอสด้วยนะครับ แล้วก็ยิ่งปราบก็จะยิ่งเหมือนแบบได้ ไอเทมได้ของมี AI คำนวณของให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เขต ในที่นี้เขาบอกว่าเขตลกเอี้ยง เขต1 ถึง 10เนี่ย อาจจะมีรางวัลพิเศษด้วย น่าจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนแบบตอนแบบที่เราปล้นเมืองแล้วแบบเขตแรกๆมันมีเขาเรียกว่า มีเมืองหรือมีกบฏอะไรที่มันแบบว่า มากกว่า เขตหลังๆอะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับผมแล้วก็ในกรณีสำหรับ การปราบกบฏอะไรเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเมืองเข้าไปอย่างนี้เนาะนะฮะแล้วมันก็จะแบบมีค่ายมีอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าในกรณีนี้พี่ขอแบบกดไม่ตีไปก่อนนะเพราะว่าเป็น ID คุณเอกนะฮะ เดี๋ยวเผื่อมันมีผลอะไรนะครับก็ขอเข้ามาแบบรีวิวให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันจะมีแบบเมืองเนี้ยเห็นไหมมีแบบเลเวล5อะไรเงี้ย เดี๋ยวเลเวล3นะครับ เนี่ยก็แบบจะมีคน อันนี้คือแบบ น่าจะคือถ้าเขาจะไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะแบบมีเซิร์ฟอื่นมาด้วยนะฮะเพราะว่าตะกี้ดูแล้วก็แบบมีเซิร์ฟอื่นมาด้วยนะครับ นะฮะก็จะมีแผนที่ประมาณนี้แล้วก็ นะครับ สำหรับระบบนี้เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าไงดีนะมันจะ sync แล้วกันมันจะ sync เชื่อมกันกับระบบสมบัติและก็ระบบเขาเรียกว่าไอกองทุนล่าอำนาจนะครับคือมันจะ sync กันหมดเลยคือมัน sync กันยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูนี้นะ เห็นฟังก์ชันตรงนี้ไหมครับ ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยมันคือกองทุนล่าอำนาจนะมันคือ Battle Pass อันใหม่นั่นเองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากดดูนี้ก่อน แป๊บนึงนะ อันนี้เป็นรายงานการรบเนอะโอเค อันนี้ ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันสมบัติอันใหม่แล้วกันนะครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีสมบัติ6อันเนาะสมบัติธรรมดาแล้วกันนะครับวุยก๊กนะครับจกก๊กงอกก๊ก ฮั่นก๊กแล้วก็สมบัติเทพนะครับโอเคพอคราวนี้เนี่ย ถามว่ามัน sync กันยังไงนะครับลองดูพวกค่าตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบเวลาเราไปปราบแล้วเราจะได้ไม่ว่าจะได้คัมภีร์หรือได้สมุดได้อะไรมาเงี้ยมันจะเอามาแบบเอามาใช้งานเก็บเป็นค่าสะสมด้วยนะครับ ในกรณีสมุดตรงนี้มันจะมาปลดล็อกตรงนี้ครับ ปลดล็อกเขาเรียกว่าเอาเป็น Battle Pass Battle Pass ล่าอำนาจแล้วกันนะครับอันใหม่มันจะอยู่ระหว่าง Battle Pass อันเก่าเนาะอันเนี้ยอันเก่าคืออันนี้กับอันนี้เนาะมันจะเสริมเข้ามาตรงนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ ระบบของเจ้าล่าอำนาจเนี่ยจะเปิดต่อเมื่อประมาณเลเวล85นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่เข้าใจว่า อันเนี้ย เปิด85เหมือนกันนะครับนะฮะ โอเค แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะนับตามคะแนนนะเห็นไหมเห็นคะแนนข้างบนปะ แล้วมันก็สุดตรงนี้นะ สุด2เท่าไหร่21,000ใช่ไหมแล้วระหว่างทางเนี่ยมันจะได้พวกคัมภีร์ต่างๆเนี่ยพวกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวกอย่างนี้ด้วยถ้าดูแบบดูใกล้ๆหน่อยก็จะเป็นเหมือนพวกสมุดพวกอะไรเงี้ยเนาะพวกดาบพวกอะไรงี้นะฮะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่ามันทำอะไรนะฮะ โอเค อ๋อแล้วก็ Battle Pass เนี่ยเข้าใจว่าต้องบอกว่าเข้าใจว่างี้ก่อนนะคือเนื่องจากพอดีคุณเอกเขาปลดฟังก์ชันไปแล้วนะครับก็เลยเข้าใจว่ามันน่าจะ อาจจะต้องมีเสียเงินบ้างนะครับแต่ว่าจำนวนเงินไม่รู้เท่าไหร่นะไม่แน่ใจว่าจะเท่ากับ Battle Pass แบบปกติหรือเปล่านะครับ เรื่องเงินอาจจะเรื่องยอดเงินอาจจะขอละไว้หรือว่าแค่กะเกณฑ์ไว้ว่าอาจจะเป็นราคาที่เท่ากันกับ Battle Pass ปกติ นะครับ ขอกะไว้ก่อนนะประมาณนี้ โอเคครับก็เขาเรียกว่า สำหรับ ระบบเจ้าล่าอำนาจกับเขาเรียกว่ากองทุนล่าอำนาจก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนระบบสมบัติเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ฮะ ระบบสมบัติเนี่ยถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะอันนี้เป็นสีเหมือนแบบสีเทาเนาะ เวลาเรากดเข้ามาดูนะครับตรงกล่องเนี่ยเห็นโอกาสการออกไหมฮะ เนี่ยเหมือนเราต้องสะสมม้วนคัมภีร์เห็นไหมครับที่บอกว่ามันจะมีม้วนคัมภีร์ที่ได้มาจากเอาไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่า ปราบกบฏแล้วกันแล้วก็ได้มาจาก Battle Pass อันใหม่นะครับเนี่ย แล้วก็พอมันครบเนี่ยเหมือนเราก็เอามาสุ่มออกของพวกนี้นะฮะ แต่วันนี้มันเป็นของระดับธรรมดาเนาะ มาดูของวุยก๊กของก็จะเปลี่ยนไปนะครับคือตั้งแต่ระดับสีแดงจนถึงระดับสีส้มเนี่ยเขาเรียกว่าของแต่ละก๊กจะไม่เหมือนกันนะฮะ มันจะเป็นแบบของต่างกันเนี่ยเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะมีหอกมีสมุดมีอะไรมีโล่นะฮะ อันนี้ของจกก๊กเนาะนะครับเห็นไหมฮะ พวกดาบพวกม้วนคัมภีร์พวกอะไรเงี้ยมันจะต่างกันนะครับ อ่ะอันนี้ของง้อนะครับ อันนี้คือมันจะแบ่งเป็นตามก๊กเลยนะฮะ อันนี้ของฮั่น นะครับ อันนี้เป็นสมบัติเทพเรียกว่าสมบัติเทพแล้วกันเพราะว่ามันเป็นสีทองเนาะ นะครับคราวนี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยมัน เอาไว้ทำอะไรมันหรือมันบวกอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตรงนี้ อันเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมกดดูนี้นะ โอเคตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบมันเป็นร้านค้าที่เอาไว้ซื้อผสมเสพนะฮะส่วนเงื่อนไขเหรียญเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวขอรอไปซื้อว่าไทยไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันอีกทีนะครับว่าเหรียญตรงนี้ที่มันได้มามันซื้อมายังไงนะฮะแต่ว่าถามว่าของเนี่ยมันได้มาแล้วมันเอามาทำอะไรได้หรือว่าสะสมแล้วมาเพิ่มอะไรนะครับพวกสมบัติพวกนี้นะฮะเรียกว่าเป็นสมบัติแล้วกันนะครับสมบัติประจำก๊กแล้วกันอาจจะไม่ใช่ประจำตระกูลนะอาจจะเป็นประจำก๊กนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าหิ้งวางของไว้เนาะนะฮะเนี่ยพวกหิ้งวางของไว้แบบว่าให้เราแบบสะสมอะไรได้แล้วบ้างนะฮะมีจำนวนดาวด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ เนี่ยคืออย่างในกรณีพวกตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆคือของพวกนี้มันจะบวก status รวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพวกเลือดค่าโจมตีพลังป้องกันต่างๆนะครับมันเป็นเหมือนแบบ สมบัติพวก item ที่จะเอามาเสริมค่า status หลักของทีมเราให้อีกนะครับ นะฮะ เนี่ยพวกนี้คือมันเกี่ยวพันกันหมดเลยนะคือทุกช่องเหมือนกันนะแล้วก็ ในกรณีช่องนี้นะครับมันจะมีบวกเสริมเป็นคอลเลกชันอีกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูนี้นะ เห็นไหม พอเราครอบครองนี้แล้วเนี่ยมันก็จะปลดอันนี้ออกมาเนาะแต่ถ้าปลดครบหมดมันก็จะบวก status ตามนี้นะครับบวกพวกพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรเท่าไหร่ว่าไปแล้วก็มีเงื่อนไขพิเศษ บวกพวก status พิเศษด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเป็นภาษาไทยก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เนี่ยอะอย่างคุณเอกเขาก็แบบจะปลดมาอันนี้ก็เกือบครบแล้วขาดนี้อันเดียวนะฮะ เนี่ยพอปลดหมดก็ปลดความสามารถนี้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมเยอะมากเลยนะเยอะมากเลยนี่อันนี้ปลดแล้วเห็นไหมเนี่ยพอปลดครบ4อันเนี่ย status ก็จะถูกปลดมาแล้วครับก็จะได้พวกนี้เพิ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันถามว่า มันช่วยอะไรได้เยอะไหมก็คิดว่าระยะยาวช่วยได้เยอะครับระยะแรกๆเนี่ยมันอาจจะแบบต้องใช้เวลาสะสมอะไรหน่อยนะครับเพราะว่ามันแบบเงื่อนไขมันค่อนข้างจะแบบเยอะเนาะนะฮะเดี๋ยวพวกนี้แบบ ม้วนสมบัติประจำก๊กแต่ละก๊กนี่แยกกันด้วยนะฮะเพื่อเปิดเอามาเปิดของ เนี่ย แต่ว่าก็ต้องมีแหละครับพวกนี้ก็เขาเรียกว่า มันเอาไว้ใช้เพิ่ม stat คือมันเป็นของจำเป็นทั้งนั้นนะ ฮะส่วนเรื่องแบบเขาเรียกว่าเอาเปิดตามก๊กอะไรยังไงราคาเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเอาไว้แบบเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแบบเต็มๆอีกทีเนาะอันนี้แบบเอามาแบบดูกันแบบเขาเรียกว่าส่องระบบแล้วกันไวๆนะอย่าเรียกว่ารีวิวเลยครับอันนี้เรียกว่ามาส่องแล้วกันนะครับก็อันนี้เป็นสมบัติใหม่เนาะนะฮะ มีเสียงฝนตกด้วยตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วที่บ้าน <laughs> นะฮะโอเคแล้วก็สำหรับพวกฟังก์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเจ้าล่าอำนาจเนาะนะครับปราบกบฏนะครับ แล้วก็ เขาเรียกกองทุนล่าอำนาจจะเข้าได้จากตรงนี้เหมือนกันนะครับ เข้าจากตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น3ระบบนี้นะครับ ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในวันที่29นี้นะฮะก็เขาเรียกว่า รอลุ้นแล้วกันนะครับว่ามันจะ ยากง่ายแค่ไหนแล้วกันนะครับคือคิดว่าการปราบกบฏเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เรื่องการสะสมคัมภีร์เรื่องโอกาส drop ของโอกาสที่จะได้เนี่ยอาจจะค่อนข้างต้องลุ้นกันหน่อยนิดนึงนะฮะเดี๋ยวไปดูให้โอกาส drop ของนิดนึง โอกาส drop ของมันก็จะแบบ เผื่อลืมดูเนาะ วุยก๊กแล้วกันเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เนาะ เนี่ยพวกเนี้ย สีแดงก็ 0.1 นะครับ สีส้มก็ 0.24 อะไรเงี้ย นะฮะสีม่วงก็จะ drop เยอะหน่อยนะครับจริงๆสีม่วงก็ไม่ค่อยดีหรอก <laughs> แล้วมันก็จะแบบมีพวก เนี่ยมีพวกของที่แบบแซมๆมาด้วยอันอื่นนะอันนี้เป็นเศษนะครับพวกนี้คือเศษหมดเลยนะเป็นเศษเป็นเศษเป็นเศษนะพวกนี้คือเป็นชิ้นนะเห็นไหมที่ไม่มีวงเล็บตรงนี้คือเป็นชิ้นนะ ส่วนตรงนี้มีโอกาสออกเศษด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อารมณ์มันเหมือน กาชาแหละกาชาชนิดนึงนะฮะกาชาสมบัติประมาณนี้ก็ เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันนะฮะ ว่ามันจะเขาเรียกว่า <laughs> ใครจะครอบครองแล้วก็บวก status อะไรยังไงมากมาย แค่ไหนนะ ก็ถือว่ามารีวิวกันคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะฮะ แบบเขาเรียกว่าฉบับฉับไว ส่องระบบไวๆกันเลยแล้วก็เดี๋ยวไปรอกันแบบจริงๆวันที่29นะฮะโอเคครับใครดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งคลิปช่วยใหม่นะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งนะครับก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กันไม่มากก็น้อยนะอาจจะน้อยก็ได้ <laughs> แต่ก็อยากทำให้มาดูกันนะครับ วันนี้ก็ผม RyozIfeR แคสเตอร์สายกระสอบทรายต้องลากันไปก่อนแล้วฮะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปข้างหน้าและครั้งต่อไปครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับไปก่อนนะบ๊ายบายครับ